สวัสดีครับ ผมสิพามาเบิงวัดร้างกลางทุ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่าคลิปที่แล้วผมพามาเบิงนั่นแหละนะครับแต่ว่าการถ่ายทำอาจสิบ่ชัดเจนหรือจังใดก็บ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกรอบนึงว่าหลังจากคลิปนั้นมาในช่วงกลางพรรษาแล้วแล้วก็ได้มาเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงแต่ก็บ่ค่อยมีคนติดตามคือคลิปแรกนะครับแต่คลิปแรกนี่มีบังเอิญมี พระครูบาอาจารย์นะครับติดตามหลาย แล้วก็คนเข้าไป คนเข้าไปเบิ่งนี่เป็นเป็นหลายแสนนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าคำเว้าคำจาอาจจะบ่ชัดเจนหรือจังใดก็บ่ฮู้ นะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าหลังจากมื้อนั้นมา ฮอดมื้อนี้นะครับมีพระครูบาอาจารย์มาเบิ่งมาอยู่หรือไม่นะครับเพราะว่าหลวงตาต้นปีหกสิบเจ็ดนะครับเมื่อต้นปีหกสิบเจ็ดนะครับหลังจากมื้อนั้นมา ผมก็ได้มาทำคลิปวิดีโอ นะครับและหลังจากทำคลิปวิดีโอแล้ว มีพระครูบาอาจารย์มาเบิ่งหลายหลายมีเตือนโทรศัพท์มีหยังมาจ้าสะนะครับแต่ว่าปัญหามันเกิดอีหยังขึ้นกับสถานที่แห่งนี้กับ กับอ่าสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับซึ่งสำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นสายธรรมยุตนะครับชี้แจงนะครับเอาเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งแล้วก็สิเล่าเรื่องรายละเอียดพันๆมาหลังจากคลิปที่แล้วมาฮอดคลิปนี้นะครับนะ เขาไปเบิ่งกันติดตามกันนะครับว่ามีความสะอาดหรือไม่นะครับเชิญ รายละเอียดต่างๆนะครับในสำนักสงฆ์ ทุ่งแสงธรรมบ่ แห่งนี้นะครับอยู่ที่หมู่เจ็ด บ้านหนองบัวตำบลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับผมบ่ได้บ่บ่ถิ่มเบอร์โทรผมสิบ่ถิ่ม รายละเอียดต่างๆระหว่างที่อยู่แห่งนี้ไว้ นะครับเพราะว่าผมรับโทรศัพท์บ่ไหว เนื่องจากว่ามีพระครูบาอาจารย์หลาย นะครับที่โทรสอบถาม แต่หลังจากที่คลิปที่ผ่านมานะครับที่ผมว่า วัดร้างกลางทุ่งนะครับก็ค่อนข้างสิ มีพระครูบาอาจารย์มาเบิ่งหลายหลายแล้วก็ผมก็รับโทรศัพท์บ่ไหวเนื่องจากว่า อ่าผู้ติดตามนะครับหลาย ใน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 คลิปนี้นะครับดังนั้น ความร่มเย็นความ เป็นธรรมชาติก็ยังอยู่คือเก่านะครับแต่มีความสะอาด พอสมควรเพราะว่าหลังจากมื้อนั้นมา มีพระครูบาอาจารย์ มามาเบิ่ง สถานที่นี่หลาย นะครับบ่แม่นน้อย มาเบิ่งแต่ปัญหานี่ที่ผมเว้า ในคลิปนั้นบ่ชัดเจนก็คือสถานที่นี่บ่มีไฟฟ้า ไฟฟ้ายังเดินเข้ามาบ่ถึงแต่กี้แตะก่อนเดินมาฮอดไฟฟ้า นะครับไฟฟ้ามาฮอดในช่วงตะกี้แตะก่อนนี่ช่วงเอ่อหลวงตาท่านท่านยังบ่ทันป่วยนี่ ไฟฟ้ามาฮอดแต่ตอนนี้สายไฟนี่ก็ถูกไฟไหม้แน่หยังแน่เพราะว่าต้องเดินไฟมาประมาณกิโลเมตรหนึ่ง นะครับหรือกว่าหรือกว่านั้นก็บ่หลาย นะครับ นี่นะครับต้นโพธิ์ต้นหยังก็มี นะครับตามที่รูปก่อนๆไปเอ่อที่ได้ส่งไป มี ออกพรรษามามีมีพระเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่สิมาจำให้ อยู่สองสองรูปเพิ่นก็มาทำความสะอาดผมมาเบิ่งคลิปที่แรกก็เห็นรถเห็นหยังเพิ่นจอดอยู่นี่นะจอดอยู่จุดนี้ล่ะ เพิ่นเพิ่นก็ว่าสิมาอยู่ให้จีเห็นล่ะ นะครับ แต่ก็อาจสิทนด้วยการ ด้วยการที่ว่า ด้วยการที่ว่ามันบ่มีไฟฟ้าไฟฟ้ายังเดินเข้ามาบ่ทันฮอด ญาติโยมก็บ่ทันบ่ทันได้คุ้นเคยกับญาติกับโยมผู้ผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชน เพราะว่าอาจสิบ่ทันคุ้นเคยกันหรือแม้กระทั่งญาติโยมเพิ่นก็บ่ทันเห็นหน้าเวลา ถ้าจริงๆแล้วนะถ้าตามเป็นผมในฐานะที่เป็นนักปกครองหรือว่าเป็นกำนัน เนี่ยผมสิต้องเข้าไปคุยกับพี่กับน้องต้องไปบิณฑบาตในบ้านให้พี่น้องคุ้นเคยซะก่อนเพิ่นจึงค่อยสิมีความสามารถสิมาร่วมทำบุญนำเฮาได้เพิ่นยังค่อยสิชาวบ้านเพิ่นยังค่อยสิฮู้จักเฮา นะครับ ผมว่าสงฆ์อันนี้จริงก็น่าสิเป็น <laughs> ต้องเป็นลักษณะนั้นนะคันพระครูบาอาจารย์ท่านไหนที่ ที่รับชมก็คงคงสิเข้าใจในเรื่องนี้เนาะคือมาแรกๆก็บ่แม่นว่าอยู่เดือนหนึ่งสองเดือนสิให้เฮ็ดให้ญาติโยมฮู้จักเลยเพราะว่า อันที่จริงเนี่ย เพิ่นก็ต้อง ให้พี่น้องชาวบ้านเพิ่นฮู้จักซะก่อนนะครับซึ่งวัดแห่งนี้หรือว่า สำนักสงฆ์แห่งนี้ผมบอกเลยว่าบ่มีไผเพิ่นสิมายุ่งชาวบ้านเพิ่นบ่ได้มายุ่งนำชาวบ้านเพิ่นบ่ บ่ได้มีเป็นผู้องค์การบงการอีหยังใดๆทั้งสิ้นมอบหมายให้ทางคณะสงฆ์นี่เป็นอิสระ นะครับแต่เพิ่นก็มาพัฒนาพอสมควรอยู่ดอกนี่ นะครับแต่เพิ่นก็อยู่บ่ได้ก็เนื่องจากปัญหาว่าที่ว่าเพิ่น เพิ่นบ่บ่เห็นญาติเห็นโยมบ่เห็นญาติเห็นโยมออกมาทำวัดแต่ว่ามันสิบ่คือกับ วัดที่ที่มีผู้อยู่แล้วเด้ หรือว่ามี มีแม่ออก หรือว่ามีมีมีญาติโยมที่เพิ่นศรัทธาแล้วมีญาติโยมที่เพิ่นฮู้จักแล้วเพิ่นก็อาจสิมีวันพระวันศีลก็อาจสิมี พระ เอ่อมีพ่อออกแม่ออกมาวัดมาว่าตามวัดที่ปกติทั่วไปแต่วัดแห่งนี้ก็ถ้าหากเพิ่นบ่คุ้นเคยกับพระสงฆ์อีหลีเพิ่นก็สิบ่บ่ค่อยมากันทุกๆวัดเลยทุกๆหม่องนะตามผมเบิ่งนะที่มานี่ก็ต้อง ต้องให้ คุ้นเคยกับญาติกันโยมซะก่อน นะครับจังว่ากันบ่มีไฟฟ้าเด้ครับ บอกซะก่อนนะครับ <laughs> บ่มีไฟฟ้า ไฟฟ้านี่มันได้กี่มีแล้วก็ถูกตัดถึงหยังออกไป แต่คลิปที่คลิปนี้มันก็มาทำความสะอาดได้หลายพอสมควรอยู่ดอกนะครับนี่ หลาย ทำความสะอาดดอกเพิ่มควรแต่เพิ่นก็บ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ บ่สามารถสิอยู่ได้แล้วก็ แต่เนี่ยความสาเหตุที่ว่า บ่ทันคุ้นเคยกับญาติกับโยมยังบ่ทันคุ้นเคยกับพี่กับน้อง ในหมู่บ้านในชุมชนครับแม้กระทั่งโตผมเองก็ยังบ่เคย เห็น หน้าค่าตาของหลวงพี่ สองรูปหรือว่ารูปหนึ่งที่ว่าสิมาอยู่นั่นก็เลยบ่เข้าใจว่า เป็นแนวใดแน่แต่ทราบข่าวว่าเพิ่นก็เข้าไปในบ้านอยู่ บิณฑบาตก็ประมาณบ่หลายเที่ย สำหรับหมู่บ้าน ที่ตั้งวัดแต่เพิ่นก็ไปบิณฑบาตอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งบริเวณเอาๆเนี่ยมี สามารถที่ไปร่วมบิณฑบาตได้สี่หาหมู่บ้านนะนะครับสิบิณบ้านใดก็ได้แต่ก็ถ้าหากว่า มีพระสงฆ์ ที่อยู่ประจำก็อยากให้มีถ้าบ่หลายรูป จนเกินไปก็ไปบิณฑบาตบ้านเดียวก็ได้เพื่อญาติโยมเขาเจ้าก็สิได้เตรียมรอใส่บาตรเตรียมรอทำบุญ ร่วม เพราะว่าบ้านแถบนี้เขาเจ้าก็มีสำนักสงฆ์หลายหม่องหลายบ่อน นะครับนี่จังประตู จุดนี้ประตูเจ้าเอ่อ หลวงตาที่ได้มรณะไปนี่เพิ่นก็พักอยู่นี่เพิ่นก็เอ่อที่หลวงพี่เพิ่นมาใหม่เพิ่นก็มาเฮ็ดประตูใหม่รู้สึกว่าทำความสะอาดได้ระดับหนึ่ง ที่คลิปที่แล้วก็เป็นรูปสกปรกเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็เบิ่งแล้วก็มีความสะอาดได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะนี่ นี่จุดนี้ที่ หลวงตาที่องค์เพิ่นมรณะเมื่อปี ต้นปี หกเจ็ดที่ผ่านมานั่น เพิ่งอยู่หม้องนี้ส่วนหม้องนี้ก็โรงรถนะครับอันนี้ก็คือเป็นทางหน้า ทางหน้าศาลานะครับประตูที่ผม สิพาเข้าไปเบิ่ง นะครับ ในศาลา ก็จะมีระดับหนึ่งซึ่งก็มีพระพุทธรูปองค์ดำอยู่ในหัน นะครับเดี๋ยวผมสิ รอบๆนี่ก็ เห็นตามนี้นะครับความสะอาดพอประมาณ อ่ะ เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งใน ในศาลาเบิ่งก่อน นะครับ เอาไปไปเบิ่งในศาลาอีกรอบนึงอันนี้รอบนี้ก็ภาพภาพจุดนี้คลิปที่แล้วผมก็ลงแต่กับไทยอยู่หม่องเดิมๆแต่เนื้อหาอาจจะบ่คือเดิมนะครับ นี่ครับเพราะช่วงที่ผมมานี่มันเป็นเป็นช่วงฝนอยู่ช่วงฤดูฝนตอนนี้ผมมาอยู่อยู่ในหน้าเอ่อปีใหม่เนาะ นี่มื้อนี้ว่าวันที่ เท่าไหร่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเหรอ นะครับ ธันวาคมก็สิมื้ออื่นมื้อฮื้อกับปีใหม่แล้ว นะครับต้นไม้ก็อาจสิใบผลิแต่เพิ่นก็ทำความสะอาดไว้หลายพอสมควรอยู่ ภาพก่อนๆกับทำความสะอาดไว้หลายพอสมควรอยู่ผมเข้าไปที่นึงในศาลาเดี๋ยวสิป้า เอ่อเอากล้องนี่เข้าไปเบิ่งว่าในศาลานี่เป็นไดแน่นะครับในช่วงนี้ นี่นะครับนี่คือในศาลา ก็มีความสะอาดอยู่แน่พอสมควรอยู่พระครูบาอาจารย์ เป็นมานะครับมีน้ำ นะครับ อืมนี่ มีน้ำไปฉันอยู่เสียดายนะครับมีน้ำไป มีน้ำกินอยู่น้ำไหล เออ ที่เพิ่นนี้ไปนี่เพิ่นก็เพิ่นมาอยู่เมื่อกี้ที่เพิ่นไปก็ไปไปบ่ทันได้จะกี่มื้อเองนะครับ ก็มาทำความสะอาดไว้ แน่อยู่ พอสมควรแตกต่างกับมื้อนั้นอยู่นะครับมื้อมาที่แรกอันนี้ก็คือเป็น ลักษณะแบบ ห้อยเป็นเครื่องใส่เครื่องสอยเป็นพัดลมเป็น เครื่องสังฆทานอย่างต่างๆก็ยังมีอยู่ นะครับ เป็นร่องรอยเกี่ยวกับการ มีพระคุณท่านนะครับได้มาพักอาศัยอยู่ก็อาจสิใช้เวลาบ่ดนเพิ่นก็อาจสิ ด้วยสาเหตุที่ว่า ญาติโยม ยังบ่ทันเขาเอ่อยังบ่ทันได้มาร่วมญาติโยมยัง ผมทราบข่าวว่าอยู่ในบ้านนี่ก็ยัง ยังเพิ่นสิเตรียมออกมาเพื่อร่วมทำบุญอยู่หลาย เออหลายอยู่เป็นลักษณะแบบโซลาร์เซลล์หยังต่าง เพิ่นก็สิ ญาติโยมก็สิซอยกันออกมาอยู่ แต่เป็นลักษณะแบบที่ว่า ญาติโยมยังเตรียมตัวพระท่านนะครับพระครูบาอาจารย์ที่รูปเพิ่นว่าสิมาอยู่นี่ก็ ผมเบิ่งแล้วก็น่าจะมาปฏิบัติมาหยังอยู่นี่ประมาณจักเดือนหนึ่งสองเดือนประมาณนั้นน่ะซึ่งก็ตามที่ฟังเบิ่งทางผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ บอกกล่าวพี่น้องชาวบ้านอยู่แต่การบิณฑบาตบิณฑบาตต่างๆนี่ก็บอกแล้วว่าหนึ่งกิโลเมตร กว่าๆนี่หรือประมาณจัก พันสองร้อย สามร้อย เมตรประมาณนั้น นะครับจากสถานที่แห่งนี้เข้าไปยังหมู่บ้านยังชุมชน ก็อาจสิเฮ็ดให้ญาติโยมยังบ่ทันเข้าใจยังบ่ทันได้คุ้นเคยกันกับพระครูบาอาจารย์ที่ ที่มาอยู่ นะครับเพิ่นก็ เลยช่วงนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่สามารถสิ อยู่ได้นะครับอาจสิด้วยปัจจัยที่ว่า อ่า ไฟฟ้าอิหยังต่างๆบ่มีนะครับการบิณฑบาตการหยังต่างๆนี่ส่วนมากพี่น้องคันบ่คุ้นเคยกันอีหลี กับพี่น้องชาวบ้านนะครับเพิ่นก็สิบ่ได้เตรียมบ่ได้นั่นไว้ นะครับ จากหน้าต่างสิก็เปิดไว้นะก็ขออนุญาตปิดไว้ แล้วกันนะครับเพราะว่า ปัญหา ก็ตามที่บอกไปน่ะนะครับแต่คันบ่มีไผมาอยู่ บ่มีไผมาเฝ้าก็สิเป็นหน้าที่ของลูกหลานเยาวชนที่ อ่า ค่อนข้างที่ พวกนัก เสพนำหยังทั้งหลายก็อาจสิมามั่วสุมอยู่นำหมู่นี้ก็เป็นไปได้ นะครับนี่ แต่กี้ก็มีหลอดไฟมีนั่นเพิ่นสร้างได้พอประมาณประมาณนึงล่ะ นะครับ คือความหมาย ที่ ผมบอกในคลิปนี้เนาะก็ขอ บอกเกี่ยวกับเรื่องสถานที่แห่งนี้ก็คือ ว่ามีพระมาอยู่หลังจากออกพรรษาแล้วแต่เพิ่นก็บ่สามารถสิอยู่ได้อีกนะครับแล้วก็มี พระ หลาย ต่อหลาย รูปนะครับที่โทรหาผมที่ คุยกันทางโทรศัพท์ทางทางไลน์หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ใน ใต้ช่อง YouTube ของผมนี่ นะครับว่า เป็นลักษณะใดอยากอยู่อยากเห็นอยากพ้อหนึ่งผมก็ตอบบ่ไหวคือกันนะครับเพราะหลายแห่ง ดังนั้นคลิปนี้ผมก็ขอบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะตามที่บอกไปเบื้องต้น อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ถ้าหากว่าพระครูบาอาจารย์รูปใดที่สนใจอยาก อยากมาเบิ่งสถานที่อยากมา มาเบิ่งว่าสถานที่นี้เป็นลักษณะจังใดก็มาได้นะครับโดยที่บ่ต้องไปถามไผผมสิบ่ปักหมุด ผมสิบ่ให้เบอร์โทรผมว่าผมรับบ่ไหวเพราะว่า เบิ่งเบิ่งแล้วลักษณะที่พระครูบาอาจารย์ที่มานี่ผมเบิ่งลักษณะ สงฆ์ออกอยู่ นะครับว่าเป็นสงฆ์แบบใด เพราะว่าสงฆ์ส่วนส่วนที่สิมาเบิ่งนี่ สิเป็นสงฆ์ที่แบบว่าชอบอยู่องค์เดียวชอบชอบอยู่รูปเดียว ชอบอยู่รูปเดียวชอบสันโดษชอบ ชอบลักษณะแบบ ขันจังผมเป็นนักปกครองนี่ผมสิเบิ่งออกนะครับว่าการที่ สงฆ์อีหลี <laughs> สงฆ์สงฆ์อีหลีหรือว่าสงฆ์โดยโดยห่มเฉพาะผ้าเหลืองซื่อนี่ผมสิเบิ่งออกทันทีนะครับ ฟังฟังเสียงพี่น้องชาวบ้านเขาก็ว่าลักษณะ ลักษณะนั้นนะครับแล้วก็มีบางมีบางรูป นะครับสิมาในกลางพรรษาบ้างยังพรรษาบ้างเอ๊ะผมก็ยังงงผม ผมบ่ได้ ศึกษาพระวินัยผมผมก็บอกว่าผมบวชแค่สิบสามมื้อ นะครับก็ซ้ำบ่ได้บวชเนาะบ่บ่ได้ไปเรียนรู้พระวินัยอย่างต่างๆดอกแต่ว่าผมอยู่ในสายปกครองถ้าเป็นชีวิตของผมอยู่ในสายปกครองนี่ผมอยู่ในสายปกครองตั้งแต่ปีสามเจ็ด นะครับเป็นเป็นนักปกครองมาตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะครับแต่ว่าเรื่องเรื่องพระวินัยเรื่องนี้ผมไว้ศึกษานะครับแต่นี่ก็ อ่าอ่าบอกไอ้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆของผมที่ติดตามช่องนี้ได้เข้าใจ นะครับแต่ว่า เบิ่งๆแล้ว พระ ที่เพิ่นมาเบิ่งส่วนมากก็สิเป็นลักษณะแบบ จังได๋ล่ะ ก็คือผมบอกไปนะครับก็คือ เป็น เป็นพระที่ บ่ค่อยประกอบปานใดไหม <laughs> เข้าใจผมเหรอ <laughs> บางรูปบางองค์ก็ ผม เบิ่งแม่นคนแนวนี่ผมบอกว่าคันผู้ใด เสพ ว่าสิเป็นเสพเหล้าขาวว่าสิเป็นเสพยาหยังต่างนี่ผมสิเบิ่งคนออกง่ายง่ายกันผมเบิ่งนะครับ แม้กระทั่งตำรวจนี่ผมก็ยังผมก็ยังเบิ่งออกเด้ ว่าผู้ใดเสพบ่เสพ <laughs> ผมเป็นคนลักษณะนั้นดังนั้น ก็ขอ บอกตรงๆว่าถ้า พระครูบาอาจารย์รูปใดพระครูบาอาจารย์ องค์ใดนะครับที่มาเบิ่งมาชมก็ มาได้นะครับแต่ว่าอยากให้ เป็นผู้ที่ชอบปฏิบัติหรือว่าปฏิบัติจริงๆว่าสิเป็นจัง อ่า ถ้าที่ตามห้อย อ่าตามห้อย และพระเกจิหลายๆรูปหลายๆองค์ก็เอาเอาให้เป็นองค์ที่แท้จริงแน่ อ่ามักอยู่ในป่ามักอยู่ในนี่จังซี่เพิ่นก็ติด อ่าแผงโซล่าไว้ให้ หลายๆเพิ่นก็เตรียมตัวไว้อยู่นั่นนะครับเป็นแผงโซล่านำหลังคาหลังจากมื้อนั้นมา ก็มีนะครับ ก็ถ้าเฮาบิณฑบาตบินหยังต่างๆนี่ก็เอาเฉพาะพอได้ฉันพอได้หยังไปลักษณะจั่งซั้นคอยปลูกฝังให้ญาติโยมได้ฮู้จักคอยปลูกฝังให้ญาติโยมได้ได้ฮู้ว่าเฮานี่เป็นนักปฏิบัติมันก็คอยมาเองเองเด้อนะครับเพราะว่า อดีตหม่องนี้ อยู่ในโซนนี้ได้หลายหมู่บ้านนะครับที่เพิ่นมาร่วมกันทำบุญนี่ก็หลายเด้ อ่าก่อนที่พระอาจารย์เพิ่นได้ได้มรณภาพไปนั่นก็มีหลายหลายหมู่บ้านนะครับที่เพิ่นมาร่วมทำบุญอยู่นี่แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้บ่มี อ่าสงฆ์สายธรรมยุทธ์นี่แค่นั้นเอง นะครับที่เป็นพระที่อยากมาอยู่นะครับแต่ก็ อยากให้ทาง พระครูบาอาจารย์ที่ที่ตั้งใจปฏิบัติจริงปฏิบัติชอบคืออยู่แบบ อยู่แบบพอเพียงนะครับอยู่ที่ว่าเออคันบิณฑบาตเฮาก็เอาพอได้อยู่ได้ฉันพอได้นั่นอันนี้สงบอีหลีนะครับผมยอมรับว่าสงบ สงบนะครับ กับต้นไม้ต้นหยังก็กำลังใหญ่กำลังเติบโตถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายแหละนะครับแต่ก็เฮ็ดจังได๋ล่ะสิได้มีพระครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเป็นองค์ที่เป็นเป็นพระอีหลี เป็นพระที่อยาก อยากอยากปฏิบัติหรือว่าอยาก สมาธิอีหยังต่างๆนี่นะครับเป็นร่องรอยจริงๆเนี่ยจังค่อยจังค่อยมามาอยู่มาพักมาเซา หรือสิมาสร้างมาแปลงก็ ไปถามทางคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นไปคุยกันกับทางหมู่บ้านเพิ่น อยู่สถานที่แห่งนี้ล่ะ ครับแต่เอาพระอีหลีเด้พระเสพพระนั่นยามานะครับบอกไว้ก่อน เออขอขอเป็นองค์ที่ขอเป็นรูปที่ต้องการที่ปฏิบัติเอาจริงเอาจังนะครับเป็นการเป็นพระอีหลี แต่มันผ่านมานี่ผมเบิ่งแล้วนี่บ่แม่นเลย นะครับตามที่โทรหาผมนี่ผมเบิ่งออกนะครับลักษณะรูป พระนี่ผมเบิ่งออกแล้วผมก็บ่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวนำนะครับว่า ว่าวัด แม่นตั้งแต่วัดอยู่น้ำบ้านผมก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้เข้าวัดนี่แหละนะครับผมก็เป็นคนทำคลิปวิดีโอไปลักษณะจังซี่ล่ะนะครับหลังจากที่หมดวาระมา หลังจากที่เกษียณวันเถาะว่ายังไง ที่ทำคลิปวิดีโอ ไทยทำวัดว่า ต่างๆเนี่ยนะให้ท่านทั้งหลายได้ชมได้เบิ่งกันนะครับนี่ต้นไม้กำลังใหญ่ๆนะครับนี่ต้นยางนาเฮานี่ นะครับ กำลังใหญ่กำลังงาม ถ้าเป็นพระที่ปฏิบัติพ่ออยู่พ่อกินพ่อเพียงแล้วก็ผมว่า อยู่ได้นะครับโดยที่บ่ บ่บ่มั่วสุมกับเยาวชนบ่มั่วสุมกับเด็กๆน้อยๆอยู่แบบสบายๆนะครับญาติโยมก็คอยเคารพนับถือไปผมว่าปีหนึ่งพรรษาหนึ่งนี่ มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ ผู้ศรัทธานี่สถานที่แห่งนี้ก็ยังยังหลงเหลือหลายอยู่ ยังหลงเหลือยังยังมีหลายอยู่ นะครับผู้เคยเคยสร้างเคยแปลงจุดนี้มาก่อน แต่ยังยังยังหลายอยู่นะครับบ่แม่นว่าสิหมดไปเลย นะครับ นี่จังซี่ก็ร่องรอยก็เพิ่นก็ เก็บไว้อยู่ที่พระครูบาอาจารย์ที่ว่าสิมาอยู่นะครับมันยังบ่ทันนี่เห็นว่าไปว่านก่อนนี่ผมก็เลย อ่านำออกมาว่าเป็นลักษณะจังได นะครับว่ามันขาดตกบกพร่องขาดเหลืออิหยังหรือเป็นจังไดนะครับนี่ นะครับ ถ้าสิมาก็เอาเป็นว่าพระ ที่บ่มั่วสุมนะครับเด้อพระครูบาอาจารย์ก็ลองมาเบิ่งเนี่ย รูปใดที่คิดว่าตัวเองสิเป็นนักพัฒนาแล้วก็ รับข้อเสนอที่ผมบอกไปได้นี่ มาถามพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเลย แต่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็บ่มายุ่งเกี่ยวบ่มาสนจน บ่ บ่แม่นบ่บ่ว่าบ่มาสนคือเพิ่นบ่มายุ่งเกี่ยวในการ อิหยังต่างๆอยู่แล้วแต่ว่าการทำบุญอิหยังต่างๆนี่ก็พอได้นี่อยู่ นะครับพออยู่ได้กินได้ฉัน เออส่วนมากวัดแถบนี้เพิ่นก็อยู่รูปหนึ่งสองรูปตลาดแต่ละวัด นะครับอยู่บ่ไกลนี่ก็จะมีสำนักสงฆ์ไปอีก เอ่อจุดหนึ่ง นะครับ จุดหนึ่งห่างจากนี้ไปเอ่อประมาณจัก กิโลเมตรหนึ่งนี่ละนะครับก็มีสำนักสงฆ์อีกอันนั้นมันก็อยู่อีกรูปหนึ่งแล้วก็ส่วนวัดบ้าน ใกล้ๆกันบ้านพุทธองนะครับก็มีสงฆ์รูปหนึ่ง นะครับแต่ในส่วนเนี้ยพอจะ อ่า หลวงตาเพิ่นมรณะไปแล้วก็ยังบ่ทันมีสงฆ์ บังเอิญเป็นธรรมยุตนะครับในจุดนี้ก็เลยหาสงฆ์ยากจึงนิดนึง เนาะ เนี่ยครับ เป็นตาอยู่เด้อครับ ผมบ่ได้ ผมบ่ได้นิมนต์ ทั่วไปเด้ไอ้สิ่งที่ผม <laughs> ผมเว้านี่หมายความว่า ผมว่าคันรูปใดที่รับข้อเสนอได้หมายความว่าหนึ่งล่ะ เป็นองค์ที่ นิ่ง นะครับเป็นเป็นสงฆ์ที่นิ่งๆ เป็นสงฆ์ที่บ่มั่วสุมบ่บ่เสพบ่นั่นนะครับ ก็ลองลองมาเบิ่งนะครับ มาพัฒนา แต่บ่ต้องห่วงเรื่องญาติเรื่องโยมเรื่องบิณฑบาตหยังต่างๆดอก เพราะว่าก็ตามที่บอกไปอยู่ใกล้ๆนี่ก็ส่วนมาก วัดเพิ่นก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านหนึ่งกิโลเมตรหรือเกือบๆกิโลมี สามสี่ วัดวัดละรูป พระสงฆ์อยู่จำพรรษาสองรูป ประมาณนั้น เพราะว่าพระคู่มือค่อนข้างสิหายาก ถ้าหากว่า เป็นวัดที่ ศรัทธาบ่ค่อยหลาย หรือว่า เกี่ยวกับปัญหาปัจจุปัจจัยบ่ค่อยมีก็สิหาสงฆ์ได้ยากพอสมควร แทบๆทุกหม่องทุกบ่อน แล้วก็หมู่บ้านแถบๆนี้เป็นหมู่บ้านอยู่กลางทุ่ง ในกลางเจ็ดเขตทุ่งกุลาฮ้องไห้ ก็ค่อนข้างสิมีปัจจุปัจจัยหน่อย ก่อนที่ วัดที่เพิ่นมีความเจริญ อยู่เลาะๆเมืองเลาะๆชุมชน วัดเหล่านั้นเพิ่นก็จะมี ศรัทธาหลายมีปัจจุปัจจัย หลาย แต่ว่า วัดแถบๆทุ่งหมู่เนี่ยมันก็มีหลายวัด นี่คือสายไฟ เสาไฟ เสาไฟที่กำลังรอการดำเนินการดำเนินงาน เกี่ยวกับเรื่อง ที่ดึงไฟไปยังออกมาจากหมู่บ้านนะครับ โอ้ยไปนำทางนี่ทางนี้ทางดั้งเดิมนะครับจากนี้ไปก็ประมาณจัก หนึ่งพันสองร้อย สามร้อย เมตรคือผมว่านั่นแหละ เสานี่ก็ไปฮอดแล้วไปฮอดหมู่บ้านแต่ก็ขาดสาย สายมันมีแล้วแต่นึงมันมันมัน มันโดนมันก็เลยผุพังขาดไปตามกาลมัน ตามกาลนั่นแหละ นะครับถ้า พระครูบาอาจารย์ มา พักมาอยู่มาเศร้าก็เขาก็คอยสร้างคอยแปลงไป คอยพัฒนาไป เฮ็ดผ้าปุงผ้าป่าไฟฟ้ามื้อนี้มันบ่มีเฮาก็ใช้ โซลาร์เซลล์หยังไปซะก่อนหยังก่อน นะครับก็ ผมก็ว่า เป็นลักษณะแบบมันก็มีสิ่ง ประกอบไว้หลายอย่างอยู่ก็ดีกว่าเฮาสิไปบุกเบิก ป่าเขาลำเนาไพรไปอยู่ ในส่วนอื่นๆบางเที่ยบางหม่องบางบ่อนไปเจอที่สาธารณะ ของหมู่บ้านของชุมชนเขาแม่นมีเฮามีศรัทธาไปสร้างไปแปลงเพิ่นก็บ่ให้คือเก่าเด้อครับที่สาธารณะคุมื้อบ่ให้สร้างวัดสร้างวาเด้ เพิ่นบ่ให้สร้างนะครับในที่สาธารณะถ้าไปสร้างก็เป็นเป็นเป็นเรื่องต้อง ต้องมีเรื่องที่จะต้องวิ่งเต้นกันได้หลายอย่าง เกี่ยวกับที่สาธารณะนี่ แต่นี่ก็บ่แม่นที่สาธารณะที่นี่ก็เป็นที่ของตนเอง เป็นที่ของเจ้าของ นะครับ ทาง ทางหลังนี่ครับพี่น้องเขาก็ ปลูกแตงนะครับ มีการปลูกแตงพี่น้องชาวบ้านนั่นปลูกแตงไร่แตง นะครับบ่จะอยู่ห่างชุมชนไหนพูนบ่ว่างไปไกลผมก็สิเป็น อ่าที่ให้ที่หน้าของหมู่บ้านเพิ่น นี่นะครับมันปลูกแตงนี่ติดอยู่ทางหลังเพราะว่าทางทางทิศเหนือนั่นก็เป็นลำน้ำ นะครับนี่ปลูกแตงโม ติดกำแพงเลยครับนี่ติดเลยนี่ ครับเพิ่นปลูกแตงโมกันแต่นั่นก็ บ่ได้อยู่ไกลชุมชนพอปานใด หมู่บ้าน ต่างๆก็ เพิ่นก็ใส่บาตรใส่หยังอยู่ นะครับแต่เฮาก็ต้องไปให้คุ้นเคยกับพี่น้องชาวบ้านนะก่อนก่อนที่เพิ่นใส่บาตรแล้วก็ต้องไป ประจำ ต้องไปประจำ นะครับ บวชที่สามมื้อนี่ผมก็ว่าบวชอยู่นี่เด้ แต่กี้มีพระอาจารย์ เพิ่น เพิ่นพาบวชนะครับหลวงตาหนูซึ่งเพิ่นอยู่ โอ้ยอีหยังเนาะอยู่ทางเมืองเลยแหละนะครับ ถ้ำผาหวายเมืองเลยนะครับเพิ่นเพิ่นมาสร้างมาแปลงอยู่นี่ แต่ว่าบังเอิญเพิ่นก็ได้มรณะไปไป เพิ่นก็ได้กลับไปคืนนะครับเพิ่นทราบข่าวว่าตอนนี้เพิ่นมรณะแล้วล่ะ อ่ะ ก็เบิ่งประมาณนี้นะครับ เบิ่งประมาณนี้ ก็ขอ ถ้าหากว่าสิพระครูบาอาจารย์สิมาเบิ่งก็สิมาสถานที่แห่งนี้สิมาเบิ่งมาหยังก็มาได้ตามที่บอกไป อยู่ที่บ้านหนองบัวตำบลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ผมสิบ่ถิ่มเบอร์โทรผมสิบ่บ่ต้องทักไลน์หาผมให้ท่านมาเบิ่งเองแต่ว่าคุยกันได้สอบถามกันได้เด้อ พระครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นั่นแหละนะครับมาเบิ่งได้แต่ขอให้เป็นพระจริงนะครับถ้าพระ ขอให้เป็นพระจริงพระปฏิบัติจริงคันถ้าว่าสิมาอยู่ต้องใจนิ่งใจหยังคือหลวงปู่ พระเจจิหลายๆรูปหลายๆองค์นะครับแล้วผมกับ สิได้ไป ถ่ายทำถ่ายทอดหลายๆวัดหลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับ ในในในทั่วภาคอีสานเท่านี้นะในอนาคตต่อไปก็จะเลื่อนติดตามช่องของผม นะครับกำนันบ้านทุ่งพาเที่ยววัดเที่ยวว่านี่ละ พาเบิง นะครับพาเบิงวัด นะครับติดตามไป ใจจริงก็อยากให้ พระครูบาอาจารย์ที่รูปเอ่อนิ่ง ที่เป็นนิ่งรูปที่นิ่งๆจังหน่อยนะครับ บ่เกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนี่ผมว่ามันก็น่าอยู่ นะครับมีหลายเด้อครับพระ พระครูบาอาจารย์ที่ ที่ยังยุ่งเกี่ยวอยู่กับอบายมุขอยู่นี่นะครับบางรูปบางองค์ที่มาในกลางพรรษาก็มีผมก็ยังงงมาแบบใด พระต้องเข้าพรรษานะครับ <laughs> แต่ผมบ่ได้บอกผมยังรู้ว่าพระต้องเข้าพรรษานะครับผมอยู่สายปกครองผมที่เป็นข้างที่ ต้องฮู้นะครับ <laughs> นะครับลองลองมาเด้อคลิปนี้ก็คงสิประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดตาม คลิปต่อไปนะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับทุก รูป นะครับที่ติดตามช่องของผมพี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นแหละนะครับที่ติดตามช่องกำนันบ้านทุ่งสวัสดีครับ